คันนี้ผมมองว่าคุ้มนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหา Honda CR-V สักคันไว้ใช้งานนะครับ หรือเนี่ยฮะกำลังมีความเปรียบเทียบกันอยู่ที่จะซื้อรถยนต์มือสองแล้วแบบว่ามี CR-V ไว้ ในใจนะตัวเลือกนะคันนี้คุ้มมากนะครับ เป็น CR-V สองจุดศูนย์ เอส นะครับ เป็นตัวขับสองนะฮะรถปี สิบสาม นะครับ แต่เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้นนะครับ สภาพรถเนี่ยเนียนกริบทุกจุดเลย โครงสร้างเดิมทุกจุด คลิปนี้ผมแกะให้ดูหมดแทบจะทุกส่วนนะครับ ถ้าสนใจยังไงดูกันต่อในคลิปนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก ต่อปีเนี่ยวิ่งมา หมื่นสามพัน ต่อปี ต่อเดือนวิ่งปีละพันกว่าโล เอ้ย เดือนละพันกว่าโลนะครับ ประมาณ พันหนึ่งร้อย โลต่อเดือน เหมือนวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ย เดือนเดือนหนึ่งใช้งานแค่นี้เอง สภาพรถสดมากนะฮะ สนใจไปดูต่อในคลิปเลยครับ
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี นะฮะ ช่องสาวก Honda ทุกๆคนนะครับ สวัสดีนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านที่สนใจรถ Honda นะครับ วันนี้นะฮะผมบิวเพชรยนต์อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ โกดังสามนะฮะ กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ มี Honda CR-V เข้ามาใหม่หนึ่งคันให้ได้รับชมกันนะฮะ คันนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะฮะเลขไมล์น้อยนะครับ คันนี้เป็น Honda CR-V นะฮะ สองจุดศูนย์ เอส นะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ ที่สำคัญเลย ไฮไลท์สุดๆเลย เลขไมล์นะครับ รถนะฮะ สองพันสิบสามจุดสิบสี่ ผ่านมาแล้ว สิบ ปีนะ แต่คันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะฮะ เฉลี่ยแล้ววิ่งมาปีละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เองนะฮะ ถ้าไปหารต่อเดือนด้วยนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณพันโล นะครับ พันโลเนี่ยเหมือนวิ่งกรุงเทพไปเชียงรายเนี่ยรอบกว่าๆแค่นั้นเองต่อเดือนในเรื่องของการใช้งานของตัวรถคันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นสภาพตัวรถเนี่ยสวยสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ ช่วงลงช่วงล่างผมขับมาเมื่อกี้นี่คือนิ่มกริบนะ Honda CR-V นะครับ ป้ายแดงอยู่เกือบล้านสองนะฮะสำหรับ สองจุดศูนย์ เอส นะฮะ ปี สิบสามจุดสิบสี่ คันนี้นะครับ ตอนป้ายแดงนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น กว่าบาทนะ เกือบ หกหมื่นเจ็ดหมื่น เอ้ย เกือบ เกือบ เจ็ดหมื่น นะครับ ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ผมตีให้เลย ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น วันนี้เพชรยนต์นะครับนำเข้ามาขายราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ คันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอย่างก็รถเก๋งธรรมดาธรรมดานะฮะ แต่เราได้ตัว เอส ยู วี นะครับ สมรรถนะดีๆ ไปขับใช้งานนั่นคือ Honda CR-V คันนี้เองนะฮะ ปี สิบสามจุดสิบสี่ นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังปรับสภาพอะไรไม่เสร็จนะฮะ ว่าสวยเดิมขนาดไหนเดี๋ยวไปชมนะครับ ด้านหน้านะฮะ โคมไฟหน้านะครับ จะได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว โคมเลนนะมีโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยนะฮะ ไฟถือว่าสวยนะ เดี๋ยวเราขัดเพิ่มเติมในเรื่องของอ่า ความขุ่นนิดนึงนะอาจจะขุ่นๆตรงปลายๆนิดนึงเพราะว่ารถเนี่ยก็ผ่านมาแล้วสิบปีนะผ่านการโดนไฟมาสิบปีนะก็มีขุ่นมัวบ้างนะฮะตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติของรถยนต์มือสองนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผิวพรรณเดิมๆสีตัวรถนะครับสวยเนียน ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับพร้อมกับครอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมแบบนี้นะฮะตัวนี้รู้สึกจะเป็น Gen สี่นะกระจังหน้าสามชั้นแบบนี้นะครับโครเมียมสามชั้นข้างในเป็น gloss black นี่ นะครับแล้วก็คิ้วนี่เป็นโครเมียมมาสามชั้นแบบนี้เลยนะครับฝากระโปรงฝากระโปรงนะฮะก็สวยงามนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินอะไรแล้วนะครับน่าก็น่าจะมีเก็บงานมาบ้างแหละนะครับพูดกันตามตรงรถยนต์มือสองเป็นเรื่องปกติจะต้องเก็บงานสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับแต่คันนี้นะฮะเดิมๆทุกจุดไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับโครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงดงามสำหรับตัวด้านหน้าตัวรถนะครับ รอยต่อนะฮะ ตัวกันชนกับตัวแก้มนะครับก็ถามว่าสนิทไหมก็ไม่เชิงสนิทนะครับผมคิดว่า กันชนเนี่ยน่าจะมีการเก็บงานสีแหละนะฮะอาจจะมีถอดอยู่แล้วนะครับมีรอยไม่สนิทบ้างเล็กน้อยนะครับก็เป็นเรื่องปกติเพราะถ้าเกิดว่า การที่เราถอดกันชนนะครับไปทำสีเนี่ย ใส่มาเนี่ยยังไงก็ไม่เหมือนเดิมมันจะไม่สนิทให้รถคันไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไม่สนิทกิ๊บมันจะมีอยู่นิดนึงนะเนี่ยแบบแบบเนี้ย มันจะมีอยู่นิดนึงนะครับด้านล่างเนี่ยมันจะดูชิดกันแน่นเลยเห็นไหมด้านบนจะมีแง้มขึ้นมานิดเดียว นะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าดีกว่าเราล่องรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้นะครับก็ดีกว่าแบบนั้นนะรถยนต์มือสองนะครับ CR-V ป้ายแดงเกือบล้านสองนะวันนี้ สี่แสนห้าหมื่น นะครับงามๆเลยล้อแม็กเดิมๆนะครับเป็นอลอยนะฮะจากโรงงานอลอยปัดเงาห้ารูแม็ก Honda นะครับระบบเบรกนะครับเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะฮะ เสริมแรงเบรก อี บี อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบขึ้นลงทางลาดชันเนี่ยก็มีมาให้แล้วสำหรับตัว Honda CR-V คันนี้นะครับตัวยางนะครับยางได้ยางปียี่สิบนะครับนี่ ยางปีสองพันยี่สิบ นะครับใช้งานได้อีกระยะหนึ่งนะก็ถือว่าไม่นานมากสามปีนะใช้งานอีกได้ปีสองปีเนี่ยใช้งานได้อยู่นะครับสำหรับตัวยางนะฮะก็ดอกยางร่องยางยังมีเห็นอยู่เยอะแยะนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อต่างๆคงสภาพเดิม นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างที่ผมบอกนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้เบ้าโช้คไม่มียงไม่มีเยิ้มนะครับสวยงามเลย CR-V แก้มเดิมๆเคาะไปอย่างบางเก้งๆอย่างนี้อยู่ นะครับเดิมๆทุกจุดเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเหลี่ยมสันไม่มีบุบไม่มีหลักยิ้มนะครับงดงามแล้วคันนี้นะฮะบันไดคงบันไดข้างนะครับ สวยๆเลยพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะบิวเพชรยนต์ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับเบอร์โทร add ไลน์ได้นะ add ไลน์กันเข้ามากระจกมองข้างนะครับเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะกันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วฟิล์มนะครับด้านหน้าเป็นสี่สิบรอบคันเป็นหกสิบนะครับกระจกเดิมแท้ Honda นะครับกระจกเดิมแท้ Honda ให้ดูใบสคบนะครับใบสคบหน้ารถนะครับ สี่ แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นตัวขับ สอง คันนี้ สองจุดศูนย์ เอส นะฮะ สองจุดศูนย์ เอส ไม่มีขับ สี่ อยู่แล้วนะครับ Honda CR-V นะ ใครที่เป็นสาวก Honda เนี่ยน่าจะทราบดี ตัว สองจุดศูนย์ เอส นะครับ ไม่มีขับ สี่ จะมีแต่ตัวแค่ จะมีแต่ตัวขับ สอง อย่างเดียวนะครับ ปี สิบสามจุดสิบสี่ เลขไมล์น้อยๆ เลขไมล์หน้าใบสคบเขียนว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน โลนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวจริงกันอีกทีหนึ่ง ว่าเท่าไหร่กันแน่นะฮะ อยากให้เห็นตัวจริงมากกว่านะครับ กระจกเดิมแท้ทุกบานตามที่ผมแจ้งไปนะครับ กระจกเดิม Honda ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อย กันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ผิวพรรณสวยงามรอบตัวรถนะคันนี้ ตรงนี้ไม่ใช่รอยถลอกนะครับ อาจจะเป็นรอย น่าจะเป็นอารยธรรมจากนกนะฮะ เป็นรอยอารยธรรมจากนก รถก็จอดไว้นะ บางทีนกมันก็เข้ามาได้นะพวกนี้นะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยนิดนึง นะฮะ ส่วนตัวส่วนส่วนประกอบที่อ่าอื่นๆนะครับ ก็เดิมๆนะครับ รถผิวพรรณสวยงามแล้ว ดิสเบรกล้อหลัง นะครับ เรียบร้อย แม็กสวยๆเดิมๆ ยางเป็น Bridgestone นะครับ งดงาม เปิดเข้ามาดูกันนิดนึงนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ย เดิมๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลย นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ รถเพชรยนต์ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมแกะให้ดูได้รอบคันนะครับ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหา CR-V ไว้ใช้งานเนี่ย คันนี้เป็นหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะครับ ถูกด้วยนะ หั่นจากป้ายแดงมาเยอะแล้วไมล์น้อยด้วยนะครับ สเปคนี้นะปี สิบสาม นะครับ หาเลขไมล์แสนสี่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะ รถ สิบ ปีนะครับ ไม่ใช่รถปี สองพันยี่สิบ นะ แล้วไมล์แสนแสนสามแสนสี่นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ ไมล์แสนสามกว่าๆถือว่าน้อยมากๆแล้วนะครับ หัวน็อตเดิมๆเลยนะฮะ เหลี่ยมๆคมๆอ่าคมๆแบบนี้ ไม่เคยโดนไขไม่เคยขยับ นะครับ หัวน็อตประตู หัวน็อตเสาบีนะครับ แผ่นเพจเดิมๆ ไม่ลอกไม่ถลอกหมุดเดิม งดงาม คันนี้งดงามนะครับ ตัวเบาะนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะ เดี๋ยวภายในผมพาไปดูฝั่งนู้นอีกทีนึงนะครับ ก็ได้เป็นเบาะหนังไปแบบนี้นะครับ หัวน็อตเดิมๆ ทุกจุดเลยนะครับ พี่ๆที่สนใจนะฮะดูคลิปนี้ยาวๆนะฮะผมแกะให้ดูทุกส่วน นะครับ งดงามสำหรับ Honda CR-V นะครับ นานๆจะเข้ามาทีสเปคแบบนี้นะ ปกติเจอแต่แบบไมล์แสนแปดไมล์สองแสนอะไรอย่างนี้นะ วันนี้มีไมล์แสนสามเข้ามานะครับ อย่าพลาดเลย CR-V Gen สี่ คันนี้นะครับ เสาอากาศแบบ shark fin ด้านหลังเนี่ย ตรงสปอยเลอร์เนี่ย ผมสั่งไปแล้วนะไฟเนี่ย ผมถามบริษัทแล้วมันหายไปไหนนะฮะน่าจะมี น่าจะมีตำหนินะครับ ก็เลยถอดแกะไปนะ อาจจะขุ่นอาจจะมัวหรืออาจจะแตกนะครับ ก็ถอดแกะไปเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ตรงนี้นะฮะ ก็มีนิดนึงนะครับ มือเปื้อนเลยทีนี้นะไปหน้าไปจับเลยจาระบีนะครับ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวว่ากันนะครับ ดูรีวิวต่อไฟท้ายนะครับ เดิมๆนะครับ เป็นไฟท้ายเดิมไม่แตกไม่ลายงานะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ลากขึ้นไปยาวถึงข้างบนเลยสำหรับไฟท้าย CR-V นะเรารู้กันดีกันอยู่นะครับ โลโก้ CR-V ติดอยู่ครบถ้วนนะครับนี่โลโก้ตัว H นะฮะเลขทะเบียนนะฮะก็ได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะครับ อ่าสามกไก่ชกเชอนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยเซ็นเซอร์หลังอีกสองจุดพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับนี่กล้องถอยอยู่ตรงนี้ CR-V อยู่ในกันชนเลย นะฮะเรียกว่า ระดับนี่ ระยะสายตาที่การถอยพอดีเลยนะสำหรับตัว Honda CR-V คันนี้นะครับเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะฮะกันชนด้านหลังเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ Gen สามเอ่อ Gen สี่นะครับ Gen สี่ อ่ะสวยๆเดิมๆทุกจุดนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึง แต่มือมือเปื้อนแล้วต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวไปเปื้อนอะไรอีกนะครับด้านหลังนะครับที่เก็บของสบายๆกว้างขวางนะครับมีถาดรองของ CR-V ติดมาให้เรียบร้อยไม่ได้ถอดหายไปไหนนะฮะตัวแก้มตัวอะไรต่างๆนะครับคงสภาพเดิมนะฮะเหลี่ยมด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คจุด spot ต่างๆรอยซีลรอยเชื่อมเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับอะไรมานะครับนี่เลข part อยู่ครบถ้วนหมด นะครับเดิมๆทุกจุดนะครับซีลเดิมๆเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ ซีลเดิมๆฝาท้ายนะครับเดิมๆทุกจุด ไล่ให้ดูทุกอย่างเลยนะผมอะนะครับดูรีวิวผมนะครับเหมือนได้ดู เหมือนได้มาดูรถตัวจริงนะฮะให้ดูทุกจุดนะครับไม่มีหมกไม่มีเม็ด จุดเม็ดอาร์ค spot ต่างๆนะครับคงสภาพเดิมๆนะครับเสาอากาศแบบ shark fin อยู่ข้างหลังเดี๋ยวพาไปดูนะครับไฟท้ายเดิมๆนะครับเป็นไทโคอิโตะนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆอ๋อไฟท้ายตัวนี้เป็นสแตนเล่นะเป็นสแตนเล่นะไม่ใช่โตโยต้าที่เป็น part โคอิโตะนะครับนี่ เป็นสแตนเล่ CR-V ปี สิบสามจุดสิบสี่ นะครับด้านหลังกว้างขวางสภาพรถเดิมๆนะครับเดี๋ยวไปดูต่อด้านขวาเลยด้านอ่าให้ดูด้านบนก่อนด้านบนนะครับสีเดิมๆเสาอากาศแบบ shark fin นะครับครีบปลาฉลามสีด้านบนนะฮะรถอย่างที่ผมบอกนะครับไม่มีตีลังกากลับหลังมานะฮะก็ได้โครงสร้างเดิมไปใช้งานสวยๆแบบนี้นะครับได้รถเกรด premium car นะฮะสำหรับตัว CR-V ป้ายแดงล้านสองเลยคันนี้นะวันนี้เพชรยนต์ขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่น อ่า สี่แสน ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกระจกเดิมแท้ทุกบานเนี่ยรถสิบปีนะสภาพคงสภาพไว้แบบนี้กระจงกระจกเดิมทุกจุดนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะราคานี้นะครับประหยัดมากๆและเลขไมล์ด้วยนะฮะตอบเลยว่าแบบ จบจริงๆนะครับสำหรับตัว CR-V คันนี้ผมชอบนะจริงๆผมไม่ค่อยได้รีวิว CR-V นะผมเห็นคันนี้แล้วผมดูสภาพแล้วแบบอืม ขอหน่อยเหอะ มันน่าจะขายได้นะคันนี้พี่ๆน่าจะสนใจกันนะจัดมาคันนี้นะครับ CR-V นะฮะ ประตูนะครับเดิมๆเลยนะจุดเม็ดอาร์ค spot ต่างๆคงสภาพเดิมนะครับเรียงตัวกันมาสวยๆแบบนี้นะครับสีด้านข้างนะครับเอาเล็บจิกเข้านะฮะ สวยๆเดิมๆทุกจุด ประตูเดิมๆนะครับนี่ หัวน็อตเสาบีเดิมๆนะครับรีวิวให้ดูทุกจุดนะครับทุกจุดเลย นะแผ่น scuff plate นะครับ CR-V ติดอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับภายในสวยๆเดี๋ยวผมขอไปล้างมือแป๊บนึงเดี๋ยวผมเข้าไปด้านในแล้วเดี๋ยวผมเผลอจับแน่นอนเลยนะเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บเดียวคุณผู้ชมไม่รู้สึกหรอกเดี๋ยวผมไปล้างมือแป๊บนึงที่มันเปื้อนอันเนี้ยนะครับเดี๋ยวมา อ่าโอเค คุณผู้ชมมาดูต่อ ผมบอกแล้วไม่ทันรู้สึกหรอกมือผมหายแล้วเห็นไหมฮะแป๊บเดียวนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นหนังเดิมโรงงานนะครับเป็น multifunction ทั้งสองข้างนะครับด้านขวาเนี่ยเป็น cruise control นะครับ CR-V สองจุดศูนย์ S คันนี้มี cruise control ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Airbag มีนะครับนี่พวงมาลัยสวยๆเนียนกริบเลขไมล์แสนเดียวสมกับชื่อเลยอ่าแสนสามแสนสามนะครับสมชื่อเลยนะฮะอ่า multifunction ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเอาไว้ในในเรื่องของการมี สองส่วนนะ เมนูนะครับจะเอาไว้ควบคุมหน้าจอเรือนไมล์หน้าปัดนะฮะตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว ตรง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนช่องนะครับเปลี่ยนคลื่น เครื่องเสียงตรงนี้นะครับก็เป็น multifunction นะครับเครื่องเสียงเนี่ยจะได้เป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ็ม พี สาม อะไรพวกนี้นะมีให้อัพได้นะครับแอร์เป็นอนาล็อกนะครับปรับได้สี่ระดับนะครับแบบนี้จริงๆเกินสี่นะจริงๆเกินสี่ของ CR-V เนี่ยเนี่ยเกณฑ์เนี้ยประมาณห้าระดับเลยนะครับ ห้าหก ระดับตรงนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับห้า speed นะสำหรับตัว CR-V นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้สวยๆเดิมๆสภาพของคอนโซลคอนโซลต่างๆนะครับสวยเนียนกริบไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยผมดึงให้ดูได้หมดนะฮะแต่ผมบอกได้เลยว่ามั่นใจได้เลยนะครับรถของบริษัทเพชรยนต์นะครับโครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างอย่างแรกเลยนะเพชรยนต์เนี่ยเปิดไปยี่สิบสามปีนะครับเจ้าของผมเนี่ยบอสผมเนี่ยเป็นนายกสมาคมรถมือสองด้วยนะครับก็สบายใจได้นะไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองกินอยู่แล้วนะครับเดิมๆทุกจุดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสีนี้ลูบไปเนี่ยไม่เป็นรอยสากเลยสีเดิมๆของเขามาแบบนี้เลย <coughs> นะฮะเจ็บคอนิดนึงขออภัยนะครับวันนี้เหมือนจะเป็นไข้ด้วยนะฮะสปอตต่างๆเดิมๆเบาะด้านหลังพาไปดูด้านหลัง นะครับเบาะหนังด้านหลังเดิมๆนะครับไม่มีฉีกขาดอะไรนะแต่ก็มีจริงๆแล้วเบาะเนี่ยเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะตัว CR-V นะฮะเบาะเนี่ยมันจะไม่ได้เรียบเนียนกริบนะครับมันจะเป็นรอยรอยย่นรอยย่นของหนังของเขานะฮะเหมือนตรงนี้นะครับมันจะเป็นรอยย่นแบบนี้นะครับสภาพเบาะถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีเลยสำหรับรถสิบปีนะครับไม่มีฉีกขาดได้เป็นหนังเดิมโรงงานนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับนั่งสบายนะฮะเบาะนุ่มๆนะครับหลังคาไม่มีรอยเจิม นะครับสวยเนียนกลิ้งเลยมีรอยเจิมนิดนึงตรง ตรงที่บังแดดนะครับแอร์ตู้หลังนะฮะมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ CR-V นะครับเป็นรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์นะห้าที่นั่งนะครับเบาะด้านหลังพับได้แบบนี้ นะครับนี่พับได้เอาไว้เก็บของได้สบายๆนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับด้านหลังไม่มีอะไรมากนะฮะก็ ให้ดูความกว้างขวางความสะดวกสบายในเรื่องของแอร์นะครับความสะอาดความเอี่ยมของตัวรถนะครับโครงสร้างตัวรถเดิมแท้แน่นอนนะครับผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับกุญแจเป็นแบบพับเก็บแบบนี้นะเป็นกุญแจรีโมทนะฮะตรงนี้ก็สายระยงระยางเนี่ยผมปล่อยไว้ก่อนค่อยมาเก็บทีเดียว นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะ บิดทีเดียวนะครับ เลขไมล์ตามนี้เลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ตีว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน อะนะครับ ขาด หก โล หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คุ้มนะครับ เลขไมล์แค่นี้ถือว่าเอาเรื่องนะ ไมล์น้อยเอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดฝากระโปรงด้านหน้า เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวนะ หาที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าก่อน อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะ เดี๋ยวแง้มไว้ก่อน ไปดูต่อนะฮะ ในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับ ห้องเครื่องหน้าตาเป็นยังไง สวยสดงดงามหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆไปรับชมกันนะฮะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ S ปี สิบสามจุดสิบสี่ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้กัน โอเคครับ คุณผู้ชมนะฮะ มาดูต่อนะครับ ในเรื่องของห้องเครื่องนะฮะ โครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับ สภาพห้องเครื่องต่างๆนะ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะฮะ เป็น Honda i-VTEC นะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สองพัน ซีซี นะ กับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะฮะ แรงหายห่วงนะครับ แต่ก็บริโภคน้ำมันใช้ได้เหมือนกันสำหรับตัวเครื่องยนต์ของ Honda CR-V คันนี้นะก็ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกันนะสำหรับตัว CR-V นะครับ แต่ก็ไม่เท่า Gen สอง นะฮะ Gen สอง เนี่ยเรียกว่า ซดดีกว่านะฮะถ้าเป็นตัว Gen สอง นะครับ CR-V นะ Gen แรกๆนะครับ เรียกว่าซดน้ำมันนะครับ ไม่ได้เรียกว่ากินนะฮะ ถ้าแบบภาษาหยาบๆเลยเรียกว่าแดกนะฮะ <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะ แต่ Gen ใหม่ แต่ Gen ใหม่ๆเนี่ยก็ save ลงมาเยอะแล้วในเรื่องของการบริโภคน้ำมันนะครับ ต้องยอมรับนะขับรถ segment แบบนี้นะครับ รถที่แบบว่าเครื่องยนต์ใหญ่ๆนะ ต้องบรรทุกคนเยอะๆ ขนของนี้นะฮะ เครื่องยนต์มันก็ต้องแรง มันก็ต้องกินน้ำมันกันนิดนึงนะ แต่ก็ดีกว่าเดิมขึ้นมาเยอะแล้วนะ ถ้าเป็น Gen สองไอ้อ้วกเลย เจอค่าน้ำมันด้วยแล้ว เจอค่าผ่อนรถด้วยนะ เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ดูต่อนะครับ ห้องเครื่องนะฮะ ไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับ สภาพห้องเครื่องคือแห้งสนิทสวยๆแบบนี้เลย เสียงเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆแบบนี้ ผมขับ test มาแล้วรอบนึงก่อนที่จะมารีวิวเนี่ย ผมไปลอง test ดูแล้ว อุ๊ย รถมันดีคือยังไงนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จัดมาแล้วนะ ช่วงลงช่วงล่างยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ปั๊มเบรก เอ บี เอส นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อตามที่ผมแจ้งไป โครงสร้างเดิมๆเนี่ย เม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆ เนี่ย ซีลนะครับ รอยซีล รอยเชื่อมต่างๆ คงสภาพเดิมจากโรงงานเข้ามาแบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมๆนะฮะ ตัวเบ้าโช้คนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆ เรียงตัวสวยๆ แบบนี้ เครื่องยนต์นะครับ i-VTEC เสียงแบบนี้เลยนะครับ เดินนิ่งๆ หัวน็อตตัวในเดิมๆนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ เอ๊ะ ทำไมผมมองว่ามันไม่ขยับนะฮะ นะฮะ ผมมองว่ามันเก็บงานเนียนหรือเปล่านะฮะ มันเป็นไปได้ไหม ที่รถยนต์มือสองจะไม่เก็บงานนะฮะ แต่ผมว่ามันขยับนะ แต่เขาอาจจะ อาจจะเป็นเคลมสีประกันอย่างเงี้ยนะครับ สีรอยสะเก็ดหินประกันอย่างเงี้ย ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยอาจจะเข้าอู่แบบดีๆนะ เก็บงานหัวน็อตมาเนียนมากเลย นะครับ ผมมองแทบไม่เห็นว่ามันขยับนะครับ แต่ผมมองว่าขยับอยู่ดีอะนะผมไม่ผมไม่เชื่อใจนะว่ารถสิบปีเนี่ยหัวน็อตจะไม่เคยขยับเลยมันจะดูแลแล้วดีเกินไปแล้ว นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมว่าเคยขยับนะพูดกันตามตรงนะครับรีวิวกันแบบตรงๆผมว่าเคยขยับ นะฮะแต่อาจจะเก็บเก็บสีได้เนียนสวยดีนะครับก็เป็นเรื่องดีที่ใครที่ได้ไปนะครับเนี่ยสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับคงความเก่าขนาดนี้นะฮะรู้เลยว่าของเดิมของแท้นะครับเหลืองมาเลยนะฮะเนี่ยเดิมๆเลยนะครับนี่ดูรถนะครับจุดสังเกตต่างๆนะผมก็พยายามจะ ฝากเป็นแนวคิดเป็นอย่าเรียกว่าสอนเลยแล้วกันนะฮะเรียกว่าแชร์แชร์กันไปนะฮะ เนี่ยสติ๊กเกอร์เหรียญบาทเหลืองๆแบบนี้ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับสติ๊กเกอร์โรงงานเขาติดไว้ครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับแผงกันความร้อนนะครับนี่เดิมๆทุกจุดหัวน็อตอ่ะเนี่ยเจอแล้วเจอรอยขยับแล้วนะครับฝั่งนู้นเนียนจัดฝั่งนี้เจอรอยขยับแล้วนะครับไม่เนียนแล้วฝั่งนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมขายรถกันตรงๆนะครับมีตรงไหนบอกมีนะสไตล์การรีวิวสไตล์การขายของผมนะครับไม่โกหกดีที่สุดนะครับซื้อขายกันอย่างบริสุทธิ์ใจ นะครับตามนี้นะฮะรถก็มีแกะฝากระโปรงทำสีนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับพวกรอยสะเก็ดหินนะครับตรงนี้นะมันแล้วแต่คนเชื่อนะพี่ๆบางคนเชื่อแบบว่าอุ้ยรถไม่เคยแกะฝากระโปรงฝากระโปรงพี่ พี่นึกสภาพพี่ขับรถอะออกไปอะวันแรกสะเก็ดหินก็กระเด็นใส่แล้วใช่ไหมฮะเราคุยกันตรงๆนะฮะพูดกันตรงๆแบบนี้นะครับซื้อขายกันได้สบายใจยาวๆนะครับไม่ต้องไปฟังความหวานนะรถสวยนะฮะฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะฮะนึกถึงความเป็นจริงด้วยนะครับอย่าเชื่อแต่ อย่าเชื่อแต่ คำพูดนะอ่ะก็ดูกันเห็นๆแบบนี้ผมขายกันตรงๆนะครับฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ Honda CR-V คันนี้นะครับปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กว่าโลนะครับกับราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดจากป้ายแดงมา แปดแสน เลยนะเกือบ แปดแสน ป้ายแดงเนี่ยตีว่าล้านสองนะครับมันเกือบๆแล้วแต่แตะล้านสองนะวันนี้ขายอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับประหยัดกว่าป้ายแดงมา เจ็ดแสน กว่าบาทนะณปัจจุบันผ่านมา สิบ ปี ประหยัดมา เจ็ดแสน กว่าบาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับและเลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับรถ สิบ ปีเลขไมล์วิ่งแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน โล เฉลี่ยแล้วปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน โล เฉลี่ยต่อเดือนปีละพันโลนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โลต่อปีนะครับคุ้มแน่นอนยังไงคันนี้ก็คุ้มพี่ๆที่หาอยู่นะครับ จัดมานะครับโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรโทรมาปรึกษาได้นะครับโทรมา แชร์กันได้นะครับสำหรับเรื่องรถยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ